แอฟทักษอรเฉลยแล้วล่ะค่ะ เจ้าของดอกไม้สีขาวช่อโต หลังคนเขาพากันแห่ลุ้นว่าเป็นรักครั้งใหม่ที่แท้นั้นคือใครกันแน่ ก่อนหน้านี้นางเอกสาวแอฟทักษอรได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีส่วนตัวค่ะ ด้วยการโพสต์ภาพขณะยืนถือดอกไม้ช่อสีขาว พร้อมระบุแคปชั่นว่าขอบคุณนะคะ Begin again #NewChapter และด้วยแฮชแท็กที่แปลว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง บทบาทใหม่ จึงทำให้หลายคนอดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า หรือนี่จะเป็นรักครั้งใหม่ของแม่แอฟกันแน่ ก็พากันถามยกใหญ่ว่าหนุ่มคนไหนเป็นคนให้ช่อดอกไม้มา แถมยังมีกองเชียร์มาพากันลุ้น อยากให้แม่แอฟ move on มีรักครั้งใหม่เร็วๆค่ะ แต่งานนี้คงต้องบอกว่ากองเชียร์ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ เพราะล่าสุดมีการเฉลยแล้วล่ะค่ะว่า แท้จริงแล้วแม่แอฟเคยได้ร่วมงานใหม่กับบาซ่าไทยแลนด์หนึ่งในระหว่างการสัมภาษณ์นั้น ได้มีคนส่งดอกไม้มาให้ ซึ่งเจ้าของดอกไม้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลความงาม ที่เธอได้ร่วมงานนั่นเองค่ะ